สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมไก่ไข่นะครับผม อยู่ในเล้าไก่ไข่นะครับ อยู่กับภูผาพาลุยสวนนะครับผม
ผม
มีอะไรจะนำเสนอครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันเลยครับผม แนะนำข้างนอกนะครับผม
ครับ
มาครับผม
เอาเก็บไข่ก่อนครับ
ตอนนี้ขออนุญาตเก็บไข่ก่อนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวช่วยกันเก็บไข่นะครับผม
มีบลูก
นี่ได้แล้วครับผมหนึ่งฟอง
เก็บ
หนึ่งฟองนะครับผม วางเบาๆ มีอีกไหมครับผม
บ่มีครับ
โอเค
ไปเลย
ได้ฟองเดียว เหลืออีก ต้องหาต่อนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ตรงไหน นี่ครับผม
มีแต่ความเหมือนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ตอนนี้กับบรรยากาศยามแลงๆครับผม
ใช่แฟตเอานะครับผม ใช่แฟตเอา
ช่วงเย็นๆนะครับ
ช่วงเย็นๆนะครับผม ติดริมสาเลยครับผม สา ติดริมสาไกลๆเลยครับผม
ไข่สองฟองเนาะโอ้
ได้สองฟองเลยนะครับผม คุณผู้ชม ใครที่ชมไก่ไข่แล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับผม
บนแล้วครับผม กดไลค์กดแชร์เนาะ
ครับผม โอเคครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องภูผาพาลุยสวนด้วยครับผม
เฮ้ย
มีปะ
ไม่ครับผม
ครับผม
โอเค จะมีสองฟองเหรอเนี่ย
นี่ครับผม
ไปดูข้างนอกบ้างครับผม ไปไป
ไก่ผม20 สัปดาห์ขึ้นแล้วนะครับผม เริ่มไข่
ตอนนี้เราไปดูข้างนอกบ้างครับผม พี่จิ๊ดจะตำให้มันกิน อาหาร กินอะไรพี่จิ๊ดจะตำให้มันกินเยอะแยะ มากครับผม คุณผู้ชมมาครับผม มาครับผม มาครับตามมาครับผม ตามมาครับ นะครับผม นี่นะครับผมคุณผู้ชม นี่นะครับผมจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผม เป็นอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับผม อันนี้ห้าเอาไว้เทข้างนอกเนาะ เวลาน้ำมันสี ไหลออกนี่เราก็เอาหาอะไรมาตรงไว้นะครับผมนี่ เป็นน้ำแบบนี้เราต้องหาอะไรมาตรงไว้ นี่นะครับผม
เป็นขวดน้ำหยดป่ะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่นะครับผมน้ำที่เราต้องเฮ็ด น้ำที่เราต้องให้
ขอ น้ำที่เราตักมาเนาะน้ำสาเนาะ
นี่นะครับผมไผบ่มีเงินซื้อก็ทำเองนี่นะครับผม
ครับประดิษฐ์เองเนาะครับ
ใช่ครับผมตัดฝาขวด นี่นะครับผม เป็นแบบนี้ ให้เฮาเอาขวด
ให้เอาถั
ให้เฮาเอาถัง
งไป ใส่น้ำมาเทลง
เท ลงทางนอกนะครับผม เททางในบ่ได้เลยเพราะว่า เฮาสอดอันนี้เข้ามาทางในนะครับผม
อืม
ไก่พันธุ์นี่มันสิ กินแบบนี้นะครับผม
ครับ
นี่แบบนี้
เอา
นี่ครับผมเป็นน้ำจากน้ำสระนะครับผมว่าค่อยสระ
ครับ
ถ้าต้องเติมน้ำได้
เอา
ปริมาณที่มันต้อง หยดลงนะครับผม
บอกลาท่านผู้ชมไว้
ขอบคุณครับ
กดไลค์ ฝากท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ ที่เขามา
ที่เขามารับชม ที่เขา
ส้มไก่นะครับผม
ครับ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องภูผาพาลุยสวนเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ